สดที่จังหวัดตากจะสร้างรายได้กว่า ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ ผู้สื่อข่าวนะคะรายงานมาจากอำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะสำหรับใครนะคะที่เคยมาเที่ยวที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะคะจะทราบว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพี่น้องชาวปปากยอนะคะซึ่งเดิมชาวบ้านเนี่ยเขาก็นิยมกินหมากกันอยู่แล้วสังเกตได้จากหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงนะคะก็จะปลูกหมากกันทุกบ้านเลยพอพูดถึงเรื่องหมากแล้วนะคะก็ต้องคิดถึงที่บ้านเปิ่งเคิ่งค่ะหมู่เก้าตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากที่นี่เป็นหมู่บ้านชายแดนนะคะสุดเขตประเทศไทยติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือประเทศเมียนมาเนื่องจากในพื้นที่มีการผลิตจากหมากจำนวนมากนะคะซึ่งในช่วงนี้ค่ะชาวบ้านเปิ่งเคิ่งนะคะก็เร่งกันตัดหมากสดมาขายรายได้ดีมากๆเลยนะคะบางวันเนี่ยราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาทบางวันนะคะหนึ่งกิโลกรัมอยู่ที่ ห้าสิบ บาทเลยหมากสดช่างขายทั้งทลายถือว่ารายได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าหมากสดเนี่ยหรือว่าหมากเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับที่ทำรายได้ให้กับชุมชนทำให้ชาวบ้านเนี่ยที่ปลูกมีรายได้สามารถดูแลครอบครัวเดิมที่ชาวบ้านเนี่ยขายหมากแก่ปัจจุบันขายหมากอ่อนมาได้สองปีโดยส่งออกไปที่ประเทศเวียดนามนะครับแต่ละปีก็สร้างรายได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาทปีนี้เขาบอกราคาดีมากๆและเขาเชิญชวนด้วยนะครับคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวมาเยือนมาเที่ยวกันที่บ้านเปิ่งเครื่องแห่งนี้ครับมาชมธรรมชาติชมสวนหมากที่บ้านเปิ่งเครื่องมีทั้งหมากสวนทุเรียนสวนง้อสวนมังคุดมีธรรมชาติที่สวยงามนะครับและเขาบอกว่าไม่เกิดไฟป่าด้วยและก็สร้างความชุ่มชื่นให้กับชุมชนขนาดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันเนี่ยน้ำและก็ลำห้วยลำธารยังใสสะอาดสวยงามและก็คนที่นี่เป็นมิตรต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยล่ะครับ
ไปเที่ยวกันด้วยนะคะพี่น้องชาวปปากยอเขาก็จะมีเมนูเด็ดเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยละค่ะ